สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลา สิบสามนาฬิกาตรงครับมาดูคู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นกิตติศักดิ์รังสิตนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยอดบัวแดงสอสิริรักษ์ครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับคู่ที่สองครับคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นหนึ่งสยามนอพันธเสนหรือว่าเจ้าหนึ่งสยามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับคนล่าสุดก็เป็นทางด้านน็อตใหม่อนิตยาพรคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เป็นคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สามครับรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นชายเล็กควายทองยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฟ้าสถานราชานนท์ครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันฉับเหลิมชอชื่นกมลหรือว่าเจ้าวันฉับเหลิมสิทธิ์สอนน้องตัวเดียวอันเดียวกันครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงวันฉับเหลิมสิทธิ์ซ้อนน้องจะต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินอภิสิทธิ์นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อนน้องจะต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิสิทธิ์เคทียิมจะต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูคู่ที่หนึ่งเลยนะครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นทางด้าน กิตติศักดิ์รังสิตนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านยอดบัวแดงสอสิริรักษ์นะครับคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเป็นคู่เปิดหัว รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูคู่ที่หนึ่งเลยนะครับเปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านกิตติศักดิ์รังสิตนะครับเป็นมวยประเภทอาชีพหลักๆก็เป็นเข่าในนะครับประเภทจับเกาะติดคิดตังนะครับเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยวงนอกนะครับดูว่ายังเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแต่ว่าวงในเนี่ยนะครับดูว่าดีกว่านะครับประเภทเดินหน้าท้าชนนะครับเกาะติดคิดตังเกาะติดคิดตังครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินหน้าปล้ำตีสู้นะครับคีบลงมาแทงนะครับกดคอลงมาเสียบประเภทจังหวะฝีมือนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ประเภทวงในนะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับ ไล่แขนนะครับขวางหน้าปั้มตีนะครับ เหนียวแน่นแข็งแรงการยืนระยะท้ายๆนี่ถือว่าดีนะครับมีฮึดนะครับมีลูกสู้ลูกฮึดตลอดนะครับสามฟอร์มหลังมีชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่เพชรโทปอฉลาดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยราชดำเนินชนะคะแนนแทนชัยสันติอุบลเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับเพชรนาบรินลูกเขานาในเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกเลยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านยอดบัวแดงสอสิริรักษ์นะครับเป็นดีกรีครับระดับแชมป์ภาคอีสานนะครับในรุ่นนี้นะครับเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับ ไอ คิว สมองมวยดีครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องครับ ถือว่าคู่นี้นะครับได้อย่างเสียอย่างนะครับ น้ำเงินนี่เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับอาวุธจัดจ้านนะครับ ไอ คิว สมองมวยดีนะครับถือว่าการยืนระยะท้ายๆในเบียดไปเบียดมาแล้วดูว่าทางด้านคู่ชกนี่น่าจะดีกว่านะครับประเภทวงในก็มีไล่แขนนะครับปั้มตีสู้ดีครับเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับแต่ว่าอาชีพหลักๆนะครับก็เป็นวงนอกนะครับจังหวะฝีมือนะครับออกแข้งนะครับออกแข้งออกข้าง หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับออกได้หนักแรงครับออกได้แม่นยำนะครับอาวุธมวยนะครับฝีมือมวยดูว่าดีกว่านะครับ ไอ คิว สมองมวยสปีดอาวุธนี่ดูดีกว่าครับวงในมีไล่แขนปั้มตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรงระดับแชมป์ภาคอีสานครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนน้องวิวสอพระพานาบรายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนนทบุรีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่เป็นต่อสอรุ่งวิไลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดมหาสารคามครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนปลื้มสิทธิ์พนันเชิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดชัยภูมิครับ มาดูมวยคู่ที่สองแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นหนึ่งสยามนอพันธเสนนะครับหรือว่าเจ้าหนึ่งสยามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เป็นมวยนะครับ มาใช้สีเสื้อนะครับของเสี่ยแขกนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้าน นะครับแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตคนล่าสุดนะครับน็อตใหม่อนิตยาพรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เป็นคู่ค้ำนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สองเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านหนึ่งสยามนอพันธเสนนะครับหรือว่าเจ้าหนึ่งสยามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ไฟนี้นะครับเปลี่ยนมาใช้สีเสื้อของเสี่ยแขกนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสมองมวย ไอ คิว มวยดีครับประเภทกระดูกมวยนี่เบอร์มวยนี่ถือว่าดีกว่าครับเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับแล้วก็เคยชนะน็อกมาด้วยนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่านะครับอาวุธรวดเร็วครับออกได้เป็นธรรมชาตินะครับสปีดอาวุธนี่ดูว่าเร็วกว่านะครับสมองมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับวงในมีไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับประเภทสินแสเรียกอาจารย์นะครับ ไอ คิว มวยร้อยแปดครับจังหวะฝีมือดีอาวุธคมทุกลูกนะครับออกได้แม่นยำนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนะครับเตะแล้วมีคาไว้นะครับออกแข้งออกข้างสวยงามครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรงสามฟอร์มหลังชนะคะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น แพ้คะแนนขุนพันเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านน็อตใหม่อนิตยาพรนะครับเคยแพ้เทนเนอร์น็อกเอาท์มานะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี่ถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับไปต่อยมวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับที่สนามมวยลุมพินีนะครับช่องทีเอ็นถ่ายทอดสดนี่ถือว่า เป็นระดับดีกรีแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับเป็นมวยประเภทนะครับเข่าบูดุดันครับประเภทคว้าได้จับได้ในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยนี่เป็นรองคู่ต่อสู้แน่นอนครับ แล้วก็ไฟนี้นะครับเป็นไฟแก้มือนะครับมาขอล้างตาที่สนามมวยช่องเจ็ดนะครับน่าจะมีอะไรดีๆให้ดูนะครับถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับวันนั้นพลาดแพ้น็อกไปนะครับเป็นมวยประเภทเข่าไหนเหนียวแน่นครับฝีมือมวยจังหวะ ไอ คิว สมองมวยนี่เป็นรองทางด้านคู่ชกแน่นอนแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่สปีดอาวุธการออกอาวุธนี่คู่ชกดีกว่าแน่นอนครับแล้วก็เคยแพ้น็อกมานะครับคู่นี้นะครับวัดกันที่ ระยะปลายๆนะครับวัดกันที่ท้ายๆนะครับอยู่ที่การฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับหน้าเสือน้ำเลี้ยงใครจะดีกว่ากันนะครับ แล้วก็เป็นดีกรีแชมป์นะครับมวยรอบไทยประกันชีวิตมันหมาดนะครับฝ่ายน้ำเงินน็อตใหม่นะครับสามฟอร์มหลังมีชนะเทนเนอร์น็อกเอายกที่สามสำลีทองปอมนชัยเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่อง ที จี เอ็น ชนะคะแนนเพชรดำพอพิรุณรถตู้เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น ครั้งสุดท้ายไปชนะเทนเนอร์น็อกเอาท์ยกที่สี่เพชรตีสอเบริงชัยเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่อง ที จี เอ็น ได้แชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตมาครับผม มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านชายเล็กควายทองยิมนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านฟ้าสถานราชานนท์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับทั้งคู่นะครับต่างหายไปจากจอตู้นานพอสมควรด้วยกันทั้งคู่นะครับดูเกมการชกบนเวทีประกอบนะครับดูกระแสการเล่นนะครับหน้าตู้ในเวทีประกอบนะครับคู่นี้ครับอันตรายครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านชายเล็กควายทองยิมนะครับเป็นมวยนะครับคนจัดนะครับได้เปรียบเจ้าบ้านหน้าเสือทีมงานคนจัดนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมนะครับเป็นมวยเจ้าบ้านนะครับประเภทเดินหน้านะครับขวางแทงสูงยาวใหญ่ครับเดินหน้าขวางแทงค้ำแทงตีครับการผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรงบู๊สู้ดีครับแต่ว่าหายจากจอตู้นี่ไปนานพอสมควรนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมครับฝีมือมวยนะครับสมองมวย ไอ คิว มวยนี่ผมยังดูว่าเป็นรองคู่ชกนะครับแต่ว่าเบอร์มวยกระดูกมวยเนี่ยดีกว่าครับผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่านะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมครับหน้าเสือเจ้าบ้านทีมงานคนจัดสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนวีโก้สอเพนประภาเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดบุรีรัมย์แพ้คะแนนก้องบุรีวอสังประภัยเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนคิงเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดกระบี่ครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านฟ้าสถานราชานนท์นะครับซ้อมอยู่กับท่านนาวาโทวิชัยราชานนท์นะครับเป็นมวยประเภทนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับหนักแรงหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับประเภทจังหวะฝีมือเนี่ยนะครับดูว่าน่าจะดีกว่าทางด้านคู่ชกนะครับสปีดการออกอาวุธนี่เร็วกว่าแน่นอนครับวงในในปั้มรัดมัดตีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงครับเหนียวแน่นแข็งแรงการยืนระยะท้ายๆนี่ถือว่าใช้ได้นะครับช่วงหลังๆมานี่ถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าสถานนะครับฝีมือดีครับ ไอ คิว สมองมวยนี่หลากหลายครับอาวุธครบเครื่องหนักแรงครับวงในนี่ปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแรงครับบูสู้ดีครับคู่นี้นี่ผมยังมองว่าคู่ขี้สูสีนะครับ มองว่าคู่ขี้สูสีนะครับระวังด้วยนะครับทั้งคู่ต่างหายจากจอตู้ไปนานพอสมควรนะครับสามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนทวนกกัปนาตเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนยอดมนุษย์เพชรสุภาพันธ์เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดกระบี่ ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนหนึ่งร้านเล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดขอนแก่นครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันเฉลิมนะครับชอชื่นกมลนะครับหรือว่าเจ้าวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับตัวเดียวอันเดียวกันนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับคู่นี้นะครับฝ่ายแดงวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับจะต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินอภิสิทธิ์เคทียิมครับจะต่อยกันที่พิกัดนะครับที่ทางด้านฝ่ายแดงวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องจะต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับต่อยที่น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านวันเฉลิมนะครับชอชื่นกมลหรือว่าเจ้าวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับ เป็นมวยประเภทนะครับเก๋าเก่าเกมครับจังหวะฝีมือดีนะครับออกข้างออกข้างนะครับ วงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับถือว่า ไอ้แดงนี่จังหวะฝีมือดีครับเก๋าเก่าเกมครับชกมวยมานานนะครับจังหวะฝีมือดีครับดักเตะดักแทงนี่ถือว่าทำได้สวยงามครับแล้วก็เคยชนะมาด้วยนะครับ วงในนี่ไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับบูสู้ดีครับจังหวะฝีมือดีสมองมวย ไอ คิว มวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับชื่อมวยเบอร์มวยครับผ่าน มวยดีๆมากว่านะครับเคยชนะมาด้วยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับคู่ชกนะครับถูกได้ลงยกที่ห้านะครับก็เป็นทางด้านเจ้าชนะศึกลูกกันทระละครับเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเรเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับเป็นมวยประเภทสภาพร่างกายดีครับหนุ่มสดครับเป็นมวยบูดุดันครับอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับเจาะยางควันกระจกหนักหน่วงรุนแรงครับต้นๆนะครับโดนมีโอกาสนับน็อกได้เลยนะครับมีโอกาสลงเปได้ครับคู่ชกครับขอให้มาสู้ครับพกใจมาด้วยนี่ถือว่า น่าจะเป็นเกมที่เบียดนะครับคู่ขี้สูสีครับต้นๆนะครับน้ำเงินอภิสิทธิ์มีหมัดครับมีศอกอันตรายเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงครับประเภทเจาะยางควันกระจกนี่ถือว่า เป็นอาวุธถนัดเลยนะครับเดินหน้าท้าชนครับเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงครับนับน็อกได้ครับอาวุธแม่นอาวุธคมครับต้นๆครับวงในมีไล่แขนปั้มตีสู้ครับเหนียวแน่นแข็งแรงครับแต่ว่าเคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับซ้อมนะครับอยู่กับจ่าเขี้ยวนะครับปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ สามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนวันเฉลิมสิทธิ์สอนน้องเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนพลังหนุ่มลูกมะขามหวานเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดชัยภูมิ ครั้งสุดท้ายครับไปชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่แสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเรเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดชัยภูมิครับ